ค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการวัดความดันโดยใช้เครื่องสฟิงโมมาโนมิเตอร์นะคะ โดยเครื่องนี้นะคะจะมีองค์ประกอบก็คือ ก็คือเป็นอ่าเป็นแท่งเป็นแท่งประหลอดที่แสดงค่าระดับความดันนะคะ ข้างในก็จะบรรจุประหลอดไว้นะคะ แล้วก็จะมีตัวลูกยางที่บีบลม แล้วก็มี cuff นะคะ ที่เอาไว้ใช้พันสำหรับแขนผู้ป่วย โดยเครื่องนี้นะคะ เราต้องตรวจสอบก่อนนะคะว่าได้ทำการเปิดเครื่องหรือยัง ก็คือสังเกตจากตรงนี้นะคะ ให้มัน หมุนไปอยู่อีกทางด้าน ซ้ายนะคะ ทางด้านซ้ายของเครื่องนะคะ ก็จะเป็นการเปิดเครื่องนี้ทำให้เวลาบีบเนี่ยมีประหลอดเอ่อวิ่งขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดค่ะ แล้วก็อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ก็คือเป็น stethoscope ที่ใช้สำหรับการฟังเสียงเอ่อการ ไหลของเลือดนะคะ ที่โดนจากเส้นเลือดนะคะ จากนั้นก็จะทำการวัดความดันกันค่ะ โดยท่าทางในการนั่งวัดความดันของผู้ป่วยนะคะ ก็คือให้ผู้ป่วยนั่งในท่าสบายค่ะ หลังพิงพนักเท้าราบกับพื้นนะคะ ไม่ไขว่ห้างค่ะ แล้วก็ยกแขนขึ้นมาราบกับโต๊ะค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการวัดโดย เอาคัฟนะคะ ลักษณะคัฟจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ให้วางวางส่วนที่มีสายลมอะค่ะที่ต่อกับเครื่องแล้วก็ตัวคัฟวัดนะคะ วางในวางอยู่บนต้นแขนของผู้ป่วยให้ห่างจาก ตรงบริเวณข้อศอกประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ โดยตรงนี้ค่ะ ถ้าผู้ป่วย มีใส่เสื้อแขนยาวนะคะ ก็ให้เลิกเสื้อแขนยาวขึ้นนะคะ เพื่อไม่ให้มีเสื้อผ้าหรืออะไรอย่างนี้มามาบดบังไว้นะคะ จากนั้นเราก็พันพันคัฟไปที่ผู้ป่วยเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ก่อนอื่นที่เราจะวัดความดันนะคะ เราก็ต้องมีการประมาณค่า ระดับความดันตัวบนของผู้ป่วย นะคะ โดยเราจะประมาณจากการจับชีพจร โดยการประมาณนี้นะคะ ก็คือให้เราอะค่ะจับชีพจรของผู้ป่วยก่อน เมื่อรู้สึกถึงชีพจรของผู้ป่วยแล้วนะคะ ก็ให้เราอะค่ะ บิดให้เราสูบลมเข้าคัฟนะคะ โดยสังเกตจากตัวหมุนตรงนี้นะคะให้เราหมุนออกจากตัวจะเป็นการปิด การปิดทางลมออกค่ะ ถ้าเราต้องการจะปล่อยก็ให้หมุนเข้าหาตัวเองนะคะ ต้องตรวจสอบก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ทำการวัดได้เลยค่ะ โอเค พอเราบีบไปเรื่อยๆนะคะ ก็ให้เราจับชีพจรไปด้วยค่ะว่าความดันค่าที่ต่ำที่สุดที่ชีพจรหยุดที่เราไม่สามารถจับเจอได้เนี่ยจะถือว่าเป็น ระดับความดันที่ต้องการนะคะ จากนั้น เราก็บวกเข้าไปอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ มิลลิเมตรประหลอดนะคะ เพื่อเป็นระดับความดันสูงสุดที่เราจะใช้วัดจริงค่ะ โอเค วิธีการวัดความดันโลหิตนะคะ ก็คือให้เราใช้ stethoscope ตัวนี้นะคะ เป็นตัวช่วยในการฟังเสียงนะคะ โดยด้านที่ใช้นะคะจะใช้ได้ทั้งสองด้าน แต่ว่าด้านที่นิยมที่ควรที่สมที่เหมาะที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือด้านเล็ก ด้าน bell นะคะ โดยวิธีการวางนะคะ ก็คือให้วางระหว่าง cuff กับข้อศอกนะคะ แต่ว่าไม่ให้เข้าไปใน cuff นะคะจากนั้นเราก็บีบลมเข้าคัฟเลยค่ะ โดยบีบไปจนถึงระดับค่าความดันสูงสุดที่เราเอ่อประมาณไว้นะคะ เมื่อเราบีบไปถึงแล้ว ก็ให้เราค่อยๆปล่อยลมออกมาประมาณ สองมิลลิเมตรประหลอดต่อวินาที จากนั้นก็ให้คอยฟังเสียงนะคะ โดยเสียงที่เราจะใช้ก็คือจะเป็นเสียงสองตุ๊บแรกที่เราได้ยินนะคะ เป็นค่าความดันตัวบนจากนั้นนะคะ เสียงตุ๊บสุดท้ายก็จะเป็นค่าความดันตัวล่างที่เราต้องการค่ะ ค่ะ เมื่อเราเสร็จสิ้นการนี้แล้วนะคะ ก็ให้เราบอกค่าระดับความดันของผู้ป่วยให้ผู้ป่วยทราบ แล้วก็จดบันทึกลงในแบบบันทึกข้อมูลค่ะ โดยการวัดความดันโลหิตของผู้ป่วยนะคะ ต้องวัดอย่างน้อยสองครั้งค่ะ ห่างกันประมาณ สองถึงห้า นาทีนะคะโดยค่าที่ได้นะคะ ค่าตัวบนต้องไม่ต่างกันเกิน ยี่สิบ แล้วก็ตัวล่างห่างกันไม่เกิน สิบ นะคะ หากค่าที่ต่างกันมากก็ให้วัดครั้งที่สามซ้ำค่ะ จากนั้นก็นำมาหารค่าเฉลี่ยกันค่ะ